คุยตอบคำถามใน Facebook แล้วก็ใน TikTok คาดว่าจะจบเวลา สองทุ่มนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ในการรักษามะเร็งเนี่ยยารักษามะเร็งเนี่ยมีหลายชนิดนะครับ ยาเคมีบำบัดเป็นแค่หนึ่งในนั้นเท่านั้นเองนะครับ ยังมียาชนิดอื่นอันได้แก่ ยาต้านฮอร์โมน นะครับ ยาภูมิคุ้มกันบำบัด ยามุ่งเป้านะครับ เป็นต้นนะครับ แต่ละอย่างแต่ละชนิดเนี่ยมีผลข้างเคียงแล้วก็มีประสิทธิภาพ และก็มีราคาแตกต่างกันไปด้วยนะครับ แต่วันนี้เราจะไม่พูดถึงยาอื่น เราพูดถึงยาเคมีบำบัดอย่างเดียว ผู้ป่วยส่วนใหญ่ที่เป็นมะเร็งที่ตะกี้หมอได้กล่าวไปแล้วนะครับว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ป่วยมะเร็งเนี่ยวันใดวันหนึ่งจะต้องได้รับยาเคมีบำบัด วันนี้ก็เลยจะขอไล่เลี่ยงจากยาเคมีบำบัดที่ผู้ป่วยมักจะได้รับบ่อยที่สุดนะครับ แล้วก็เป็น ภาษาอังกฤษเรียกว่า burden นะครับ ว่าก็คือเป็นทุกข์อยู่พอสมควรทีเดียว ใน